ไมโล สรุปคุณจะไม่กลับกับฉันจริงๆใช่ไหม
อืมใช่คุณกลับเลยนะ ผมอยากจะอยู่ทำงานต่อจะได้มีเงินเก็บด้วย
ปีใหม่ปีที่แล้วคุณก็บอกฉันว่าคุณจะพาฉันกลับไปหาแม่อะ ปีนี้คุณก็ยังไม่ไปอีกอ่ะ เอาเหอะ คุณจะไม่ไปก็ทำได้ไง แต่ฉันทำไม่ได้อะ อ้าวแม่
อ่าแม่เอาผลไม้มาฝาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ทานซะ อ่าแล้วไม่รอไม่มาเหรอ ทะเลาะกันอีกสิ
ไม่ได้ทะเลาะหรอกแม่ มันก็มัวแต่หาตังค์ของมันน่ะ
อืม
แต่หนูคิดถึงแม่ไงหนูก็เลยมาหาแม่ก่อนไง
อืม ถ้าไมโลรังแกอะไรลูกบอกแม่นะแม่จะจัดการให้
ไม่เป็นไรหรอกแม่ มันไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก มีแต่หนูเนี่ยแหละจะไปทำมัน
นิสัยเหมือนแม่เลย
เอ้าแม่ลุกดีๆ เข่าแม่ยิ่งไม่ดีอยู่ แม่จะไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกสบายมากไปทำงานแล้ว
แม่ยังต้องทำงานอีกเหรอ นี่ก็แก่แล้วนะ แม่ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง เอ้า แม่ลืมกล่องข้าวไว้นี่ แม่ แม่ลืมกล่องข้าวปะเนี่ย
เออใช่ใช่
ว่าแต่ทำไมช่วงนี้ดูคล่องแคล่วขึ้นอะเราอะไปทำอะไรมา
โอ้ ไหวไหมครับ
อืม
แม่ครับ
อืม
ผมเห็นแม่ปวดเข่ามานานแล้วอ่ะเนี่ย ผมไปเจอคอลลาเจนดีๆเนี่ยแม่ เนี่ยวันเนี้ยผมตั้งใจมาหาแม่ตั้งใจเอาคอลลาเจนนี่มาให้แม่เลยนะครับ เนี่ย OMiCollagen อาหารเสริมบำรุงกระดูก เหมาะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับ บำรุงข้อเข่าโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเขาทำมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับแม่เจ็บข้อเข่าใช่ไหมแต่เนี่ย ช่วยในการเจ็บเข่าปวดเอวปวดหลัง อะไรพวกนี้ก็ช่วยได้หมดเลยนะครับ เนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยเขาบรรจุมาให้เยอะมากเลยนะครับหนึ่งแสนมิลลิกรัมเลย เนี่ยวิธีดื่มก็ง่ายๆเลยนะครับแม่ชงดื่มวันละครั้งนะครับครั้งละช้อนตวงเนี่ยเขามีช้อนตวงมาให้ด้วย นี่ <laughs> แม่จะชงดื่มกับน้ำเปล่า กาแฟนมอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับโดยที่ไม่ทำให้เครื่องดื่มของเราอะเสียรสชาติงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขอบใจนะไมโล ไว้แม่จะลองชงดื่มดู
ครับไม่เป็นไรครับก็ แม่เป็นแม่ของแคทอะก็เหมือนกับแม่ของผม
อืม
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับครับ
จ้า
ครับ
อืม
ว่าแต่ทำไมช่วงนี้ดูคล่องแคล่วขึ้นนะเราอะไปทำอะไรมา
โอมิไงไมโลซื้อมาให้
ก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้ขนาดไม่ไปโรงพยาบาลยังดูร่างกายแข็งแรงอยู่เลย
แม่ก็ได้ไมโลเนี่ยไปจ่ายไปช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ดูแลแม่ดี
อืม อ้าวไมโล นี่คุณมาได้ไงอะไหนคุณบอกว่าคุณไม่มาไง
ก็ วันนี้เป็นวันดีผมก็อยากอยู่กับคุณบ้างไง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้แม่ฉันแล้วก็ ดูแลแม่ฉันมาตลอดเลย ฉันรักคุณนะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันนะ แม่คุณอ่ะก็เหมือนกันกับแม่ผมแหละ งั้นก็ คิดซะว่าของพวกเนี้ย ตอบแทนที่คุณรักผมแล้วก็ดูแลผมมาตลอดนะ